ครับก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกๆคนนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันพุธที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อ่า ครั้งนี้ก็เป็นการเจอกันครั้งที่สามแล้วเนาะ โดยครั้งก่อนเราก็ได้เรียนเรื่องของพุทธประวัติไปหรือประวัติของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือท่านมหาศาสดาของศาสนาพุทธของเรานั่นเองครับ แน่นอนว่าโลกใบนี้ได้ไม่ได้มีเพียงแค่ศาสนาพุทธเพียงศาสนาเดียวเท่านั้นนะฮะ โลกใบนี้ยังมีศาสนาอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และก็ศาสนาต่างๆอีกมากมายนะครับ โดยวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับประวัติของศาสดาของศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามนะฮะ อ่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนกันนะฮะ นี่จะเป็นลิงก์ใบความรู้ที่สามนะฮะ เรื่องประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์และอิสลามนะฮะ โดยครูจะทิ้งลิงก์ใบความรู้เนี่ยไว้ที่ใต้ คลิปวิดีโอใน YouTube ในคลิปนี้นะฮะ นักเรียนสามารถเข้าไปคลิกดาวน์โหลดใบความรู้กันได้นะฮะ อย่าลืมดาวน์โหลดกันมาอ่านด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของลิงก์ใบความรู้ที่ครูได้ทำไว้ให้นะฮะ สีสันสดใสน่าอ่าน โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มเรียนกันดีกว่า อ่า คนนี้คือใครนักเรียนทราบหรือไม่ ทราบกันไหมครับ อ่า หลายคนก็อาจจะทราบ หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบนะฮะ คนนี้ก็คือพระเยซูนะครับ พระเยซูคือใครครับ พระเยซูท่านเป็นศาสดาของศาสนาคริสต์นะครับ โดยพระองค์เนี่ยเป็นชาวยิวนะฮะ ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม คริสตศักราชที่หนึ่งนะฮะ ที่หมู่บ้านเบธเลเฮมนะฮะ แคว้นยูดาห์นะฮะ ในดินแดนปาเลสไตน์นะฮะ โดยบิดาของพระเยซูเนี่ยท่านเป็นช่างไม้นะครับ ชื่อว่าโยเซฟ ส่วนมารดาของพระเยซูเนี่ยชื่อว่ามาเรียนะฮะ ในวัยเยาว์เนี่ยพระเยซูเนี่ยท่านเป็นเด็กที่มีความสนใจในเรื่องของศาสนานะฮะ และเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมากนะฮะ เมื่อพระองค์อายุย่างได้ สามสิบ ปีนะฮะ ท่านก็ได้มีโอกาสได้พบกับนักบุญจรนะฮะ และได้รับศีลล้างบาปนะฮะ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้เสด็จไปประทับในป่าแห่งหนึ่งนะฮะ เพื่อบำเพ็ญภาวนา และก็ได้ไปเจอนมัสการกับพระเจ้านะฮะ เมื่อพระองค์กลับมาจึงได้ประกาศ หลักธรรมคำสอนเพื่อนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข คำสอนของพระเยซูนั้นฮะมีหลายเรื่องที่ต่างจากไปคำสอนเดิมของ ศาสนายูดายนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นการ ประกาศศาสนาคริสต์ ภายหลังที่พระเยซูนะฮะท่านได้ ประกาศศาสนาได้เพียงแค่สามปีเท่านั้นนะฮะ ก็มีนักบวชชาวยิวเนี่ย ได้ใส่ความ ฟ้องร้องต่อทางการว่า พระเยซูเนี่ย เป็นกบฏทรยศต่อบ้านเมืองนะฮะ จนในที่สุดนะครับพระเยซูก็ถูกจับและถูกตัดสินให้ประหารชีวิตโดยการตรึงบนไม้กางเขน จนท่านได้สิ้นพระชนม์ไปนะ นี่ก็เป็นประวัติโดยคร่าวๆของ ท่านพระเยซูนะครับศาสดาของศาสนาคริสต์นะฮะ โดยปัจจุบันนะฮะศาสนาคริสต์เนี่ยมีศาสนิกชนนะฮะ ผู้ที่นับถืออยู่ประมาณ สองจุดสี่ พันล้านคนทั่วโลกนะฮะหรือ สองพันสี่ร้อย ล้าน คนทั่วโลกนะครับ ซึ่งเป็นศาสนาที่มี ผู้คนนะฮะ นับถือมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะฮะ โอเคครับ เรามาเริ่ม เรื่องต่อไปกันดีกว่าอ่า นักเรียนรู้จักคนคนนี้ไหมครับว่าเขาคือใคร คุณหน้าคุณตาไหมครับเคยเรียนกันมาก่อนหรือเปล่าตอนอยู่ป ห้า อ่าบางคนก็อาจจะรู้จักบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะอ่าเรามาฟังประวัติเขากันดีกว่า ท่านนี้นะครับก็คือท่านนบีมูฮัมหมัดนะครับท่านนบีมูฮัมหมัดคือใคร ท่านนบีมูฮัมหมัดก็คือ ศาสดา ของศาสนาอิสลามนะฮะหรือผู้ก่อตั้งศาสนาอิสลามนะฮะโดยพระองค์เนี่ยเป็นชาวอาหรับหลับนะฮะขอประทานอภัย พระองค์เนี่ยเป็นชาวอาหรับนะครับ ประสูติเมื่อคริสตศักราชห้าร้อยเจ็ดสิบนะครับ ในเมืองเมกกะ หรือบางแห่งก็เรียกว่า มักกะอ่า ในประเทศซาอุดิอาระเบียในปัจจุบันฮะ โดยพระองค์นะฮะเป็นบุตรของอับดุลเลาะห์ และนางอามินะห์นะฮะ โดยพระองค์เนี่ย เป็นกำพร้า ตั้งแต่วัยเยาว์นะครับ ซึ่งพ่อแม่พระองค์เนี่ยได้เสียชีวิตตั้งแต่วัยเยาว์นะครับจึงต้องอยู่ในความ อุปการะของลุง โดยนะฮะท่านเนี่ยจะช่วยลุงทำงานต่างๆนะครับ ต่อมา ในวัยหนุ่มนะฮะพระองค์ก็ได้ไปทำงานกับนางอดียะนะฮะโดยทำหน้าที่ช่วยครอบ ควบคุมนะฮะกองคาราวาน เพื่อนำสินค้าไปขาย อ่าต่อมาทั้งสองก็ได้ แต่งงานและก็มีบุตรธิดาด้วยกันหกคนนะฮะ ในช่วงที่พระองค์ถือกำเนิดนั้นนะฮะ สภาพสังคมในตอนนั้นเนี่ยตอนที่พระองค์ ถือกำเนิดอยู่นะ ของชาวอาหรับนะฮะซึ่งอยู่ในสภาพที่เสื่อมโทรมมากนะฮะโดยผู้คนเนี่ย ประพฤติผิดหลักศีลธรรมนะฮะงมงายกับการบูชารูปเคารพต่างๆนะฮะพระองค์จึง พยายามที่จะแก้ไขปัญหาของสังคมนี้นะฮะ จนวันหนึ่ง พระองค์นะฮะก็ได้เข้าไปหาความสงบในถ้ำนะครับ บนภูเขาฮิรอนะฮะ พระองค์ก็ได้เจอกับทูตสวรรค์นะครับ ได้นำโองการของพระเจ้านะฮะ มาประทานแก่พระองค์ ว่าให้พระองค์นั้นนะได้เริ่มประกาศศาสนา คือบูชาพระเจ้าเพียง องค์เดียวเท่านั้นและก็ให้ทำลาย รูปเคารพต่างๆนะฮะให้หมดสิ้นไป การที่พระองค์เนี่ยได้ทำลายรูปเคารพนี่เองนะฮะก็ทำให้เป็นอุปสรรคในการเผยแพร่ศาสนาของพระองค์ เพราะเนี่ย มันไปขัดกับความรู้สึกของคนทั่วไปที่นับถือรูปเคารพ นะฮะ ต่อมานะฮะ ท่านนบีมุฮัมมัดก็ได้ประกาศศาสนาได้สิบสามปีนะฮะใช้เวลาประกาศศาสนาได้สิบสามปีนะฮะ ถือว่ายาวนานมากนะจึงสามารถที่จะ รวบรวมแคว้นต่างๆเป็นอาณาจักรของชาวอาหรับไว้ได้นะฮะ ต่อมานะพระองค์ก็ได้ถึงแก่กรรมเมื่อคริสตศักราชหกร้อยสามสิบสามนะฮะ ตอนนั้นพระองค์มีพระชนมายุได้ หกสิบสามปีนั่นเอง นี่ก็เป็นประวัติโดยคร่าวๆนะครับของท่านนบีมุฮัมมัดนะครับผู้เป็นศาสดาของศาสนาอิสลามนะครับ อ่า โดยศาสนาอิสลามนะครับเป็นศาสนาที่มีผู้คนนับถือ เป็นอันดับสองของโลกนะครับรองจากศาสนาคริสต์นั่นเองครับผม อ่า อ่าโอเค วันนี้เราก็ มาเรียนกันเพียงเท่านี้ฮะ เรื่องประวัติของศาสดาของศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม ต่อมานี่จะเป็นใบงานนะครับ อ่า นักเรียนอาจจะยังไม่ได้ใบงานนะครับเพราะว่าเรามีการเลื่อน การเรียนการสอนแบบออนไลน์ออกไปอีกนะฮะ นักเรียนสามารถที่จะ เขียน ลงในสมุดก็ได้นะฮะหรือนักเรียนคนไหนที่ สามารถปริ้นใบงานได้นะฮะก็สามารถไปดาวน์โหลด ใบงานได้โดยครูจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ YouTube เนี่ยนะฮะ ทิ้งลิงก์ไว้ที่คลิปวิดีโอนี้ใต้คลิปวิดีโอนี้ นักเรียนคนไหนที่สามารถดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาทำได้ก็ให้ดาวน์โหลดแล้วก็ปริ้นออกมาทำได้นะฮะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดหรือปริ้นออกมาได้ก็ให้นักเรียนนะฮะเขียนลงในสมุด เขียนลงในสมุดเรียนของตนเองนะฮะแล้วเปิดเทอมมาเดี๋ยวครูก็จะมาตรวจ โอเคนะครับอ่ะเรามาทำความเข้าใจเรื่องใบงานกันดีกว่าโดยใบงานนี้เป็นใบงานเรื่องการสรุปประวัติของศาสดา ศาสนาคริสต์และอิสลามนะครับโดยคำสั่งนะครับให้นักเรียนนะครับเขียนสรุปประวัติศาสดาของศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามนะครับอ่ะเรามาดูกัน ภาพนี้นะครับเป็นภาพของพระเยซูใช่ไหมครับนักเรียนก็เขียนไปว่าเป็นภาพของพระเยซูแล้วนักเรียนก็เขียนบรรยายประวัติของพระเยซู โดยย่อนะครับอ่ะสรุปมาให้ได้ใจความ ภาพที่สองเป็นภาพของท่านนบีมูฮัมหมัดใช่ไหมครับอ่ะนักเรียนก็เขียนอ่าประวัติของท่านนบีมูฮัมหมัดว่ามาครับว่าประวัติของท่านเป็นมาอย่างไรนะครับโดยให้สรุปโดยย่อนะครับมาอ่านี่นะครับใบงานของเราก็มีเพียงเท่านี้นะฮะหวังว่านักเรียนคงจะสามารถทำกันได้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นลิงก์ใบงานนะฮะซึ่งครูบอกแล้วว่าครูทิ้งไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะนักเรียนสามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้นะฮะคนที่ดาวน์โหลดได้สามารถปริ้นได้ก็ปริ้นออกมาแล้วก็เขียนนะฮะคนที่ไม่สามารถดาวน์โหลดหรือปริ้นออกมาได้ก็ให้เขียนคำสั่งเขียนใบงานทำใบงานลงในสมุดนะครับอ่ะวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ และสิ่งสำคัญอ่ะที่ครูเน้นย้ำประจำฝากในทุกๆคาบนะครับก็คือช่วงนี้ก็โควิดเนาะก็ให้นักเรียนทุกคนนะฮะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายของตนเองให้ดีนะฮะออกไปที่สาธารณะที่ต่างๆก็ให้ใส่แมสกันให้เรียบร้อยนะฮะหมั่นขยันล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันเป็นประจำนะฮะเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับโอเควันนี้ก็พบปะกันเพียงเท่านี้ครับแล้วไว้เจอกันในคาบหน้าครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ครับสวัสดีครับ